ประกาศนโยบายใหม่สวัสดิการแห่ง Love คืน TOEIC เจ็ดร้อยสิบ คะแนนให้ประชาชน
ท่านนายกคะ นโยบายมีอะไรบ้างคะ
โอ้ยหนึ่งคอร์ส TOEIC ครูดิวติวซะนะสวัสดิการที่ออกมาเพื่อช่วยคนต้องการคะแนน TOEIC เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน มาพร้อมกับเนื้อหา สิบเจ็ด บทเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คลิป
มีครบทุก part ไหมคะ
โอ้ยครบสิ มีครบทุก part เลย ทั้ง listening และ reading อัดแน่นคุณภาพความคุ้มค่า มาพร้อมกับหนังสือ สี่ สี่ สอง เล่มเนี่ยขึ้นให้ละ
ลงทะเบียนทางไหนคะ
โอ้ยสามารถลงทะเบียนใช้งานสวัสดิการแห่ง Love คอร์ส TOEIC ครูดิวติวซะนะ ได้ทางสมาร์ทโฟน เว็บไซต์ open เรียน ดอท คอม เราจะชนะ TOEIC ไปด้วยกัน เย้สองหนังสือสรุปทริค grammar ลดเวลาคนละครึ่ง
หมายความว่ายังไงคะ
เอาถ้าเธอเรียนเล่มนี้เธอจะลดเวลาชีวิตไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะ ไม่ได้ตายนะคะ แต่แค่เสียเวลาอ่านหนังสือลดลงไปอีกครึ่งหนึ่ง
เป็นยังไงคะ
เอาขึ้นให้แล้วเนี่ยหนังสือสรุปทริค grammar มากมายสี่สีทั้งเล่มสรุปแน่นไว้ทวนหน้าห้องสอบก็ได้ ติวไปด้วยกันเก่งไปด้วยกัน ไม่พอสแกน คิว อาร์ Code ดูวิดีโอได้ด้วยนะ ดูได้ทุกที่ดูในห้องน้ำอ่ะยังได้เลยสามหนังสือเก็งโจทย์โปรดรักกันด้วยความรักจากสวัสดิการแห่ง Love ด้วยโจทย์ TOEIC ร้อยข้อ เก่งได้ในเล่มเดียว เทคนิคเพียบเลยนะ เรียนได้ทุกพื้นฐาน แปลไม่ออกก็ตอบได้ ประเคนคำตอบให้ถึงมือแบบนี้ รับรองว่าใครได้หนังสือเล่มนี้ไป สอบ TOEIC ได้เจ็ดร้อยสิบคะแนนแน่นอน เย้ ข้อ สี่ หนังสือเก็งศัพท์ท่องด้วยกัน หนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ TOEIC อัดแน่นถึง ห้าร้อย คำ สรุปจบในเล่มเดียวจำง่าย แบ่งหมวดชัดเจน มีเทคนิคท่องจำ เน้นเฉพาะที่ออกสอบเท่านั้น ไม่ต้องอ่านหวานให้เสียเวลา และนี่เลยมาพร้อมกับลูกเล่นใหม่ล่าสุด แผ่นฟิลเตอร์มหัศจรรย์ที่ช่วยท่องศัพท์ได้สนุกมากขึ้น แถมฟรีไปเลย แค่เธอซื้อคอร์สนี้ เธอออกครึ่งหนึ่งครูดิวช่วยออกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วข้อ ห้า Sim Test เราไม่เทกัน สุดยอดสวัสดิการแห่ง Love ไม่ทิ้งกันแม้วันมามาก ข้อสอบออนไลน์เสมือนจริงจับเวลาจริงการได้จริง
แล้วเกี่ยวอะไรกับเราไม่เทกันคะ
ก็รู้ผลทันที รู้คะแนนเลยหลังจากสอบเสร็จไง ไม่โดนเทแน่นอน ยังไม่หมด เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของนโยบายสวัสดิการแห่ง Love คืน TOEIC เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนให้ประชาชน ยังมีสวัสดิการอื่นๆอีกมากมาย ถ้าติวกับครูดิว ครูดิวจะไม่ทิ้งเธอไปไหน แน่นอน เราจะสู้ เราจะชนะ TOEIC ไปด้วยกัน สมัครเรียนได้ที่เว็บไซต์ open เรียน ดอท คอม หรือทักแชทตอนนี้เลยค่ะ คิดจะสอบ TOEIC คิดถึงครูดิว